ปลาหมอคางดำนะฮะที่เป็นปัญหาอยู่ตรงนี้นะฮะนี่นะฮะนี่เลยชัดเจนเลยว่ามันจะมีสีดำๆแบบนี้ตรงบริเวณนี้ซึ่งจริงๆแล้วถ้ามองโดยรวมแล้วปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกันเลยนะ
ครับครับ ครับครับใช่ ครับ ครับ ครับครับใช่ ครับเหมือนปลานี่
แตกต่างกันตรงนี้เอง
เหมือนปลานิลทุกอย่างคล้ายทุกอย่าง
เนี่ยฮะให้เทียบกันชัดๆเลยนะฮะระหว่างปลาหมอธรรมดานะฮะกับ
อันนี้ปลาหมอเทศใช่ไหม
ปลาหมอคางดำนะที่เป็นปัญหาอยู่ตรงนี้นะฮะ
ปัญหาของปลาหมอสีคางดำครับที่เกิดขึ้นกับอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการปลาหมอสีคางดำนะครับทำลายระบบนิเวศทำลายบ่อปลานะมีทั้งวังกุ้งวังปลานะครับปลาชนิดนี้เวลาเข้าไปนะครับเขาจะกิน พันกุ้งพันปลาหมดแทบทั้งหมดเลยนะครับ
สีลายจะเงาเงาเลื่อมเลื่อมเห็นไหมครับ
เกล็ดจะไม่เท่า
ตัวเกล็ดสีเกล็ดแล้วก็จะมีลักษณะเด่นคือคางดำ ช่วงตรงนี้
ซึ่งมันขยายพันธุ์เร็วมากและตัวเนี้ยกินปลาพื้นเมืองไม่ว่าจะเป็นพันกุ้งหอยปูอะไรเนี่ยคือกินหมดเลยไปทำลายระบบนิเวศเกิดความเสียหายในวงกว้างกฎของกระทรวงเนี่ยก็คือห้ามขาย
เข้าขั้นวิกฤตสำหรับเกษตรกรประมงทำวังของพื้นที่ในอำเภอพระสมุทรเจดีย์กรณีการเกิดของปลาหมอสีคางดำที่แพร่พันธุ์ลุกลามขยายเป็นจำนวนมากทำให้เกิดความเสียหายต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำและในวันนี้เป็นการบูรณาการร่วมกันในการที่จะกำจัดปลาหมอสีคางดำโดยมีหลายภาคส่วนเข้าร่วมและมีทหารจากกองพลทหารราบที่ 11 กว่า 130 นายเข้าร่วมในภารกิจในครั้งนี้ด้วย
หลังจากที่สภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยลงพื้นที่ประชุมสัญจรนะครับเกิดขึ้นว่ามีการร้องเรียนขึ้นมาร้องเรียนกับสภาเกษตรนะครับว่ามีเอเลี่ยนสปีชีส์เข้ามาในพื้นที่เนี่ย ต้องบอกว่าหลายปีแล้วแต่ไม่ได้รับการ ทำหรือว่าจัดการแบบเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนนะครับโดยสภาเกษตรเนี่ย มีการเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับก็มีสภาสมาชิกสภาชุดใหม่เข้ามาขับเคลื่อนตรงนี้โดยที่เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของเกษตรกรภาคประมงนะครับมันไม่สามารถที่จะรอได้เพราะว่าชาวบ้านหรือว่าเกษตรกรที่ด้านการประมงเนี่ยเขาได้รับความเดือดร้อนมาเป็นระยะเวลายาวนานหลายปีแล้วตรงนี้ร้องไปหน่วยงานไหนก็ถือว่า ลมเพลมพัดผ่านมาแล้วก็ผ่านไปครับ
ในส่วนของ ปลาหมอสีคางดำเนี่ยครับทางอำเภอก็ได้รับทราบจากท่านประมงอำเภอมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะตั้งแต่การประชุมประจำเดือนสัก2 ครั้งที่แล้ว ตอนแรกก็เข้าใจว่าไม่น่าเป็นอาหารที่หนักแต่พอมาดูพอสักพักหนึ่งเห็นว่าชาวบ้านเริ่มเดือดร้อนเยอะทางท่านประมงอำเภอ ก็ได้ประสานทางสภาเกษตรให้มาร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะก็คือตอนนี้เป็นการตั้งต้นก็คือการเอาปลาขึ้นจาก บ่อของชาวบ้านก่อนแต่ถ้าเกิดการเป็นการแก้ปัญหาระยะยาวทางอำเภอก็อยากสะท้อนไปทางท่านสส ให้ คุยในที่ประชุมของกรรมาธิการหรือวิสามัญกรรมาธิการหรืออะไรสภาให้ช่วยผลักดันเพราะว่า
เป็นเชิงนโยบาย
เป็นเชิงนโยบายไปเลยเพราะว่ามันผมพูดในฐานะท่านในอำเภอพระสมุทรเจดีย์นะครับไม่ได้พูดในฐานะ อำเภออื่นอำเภออื่นในจังหวัดอื่นก็มีปัญหาคล้ายเคียงกันเพราะว่ามันมาตามน้ำทะเลมันก็มีปัญหาเยอะถ้าแก้อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการอย่างเดียวปัญหาก็ยังไม่จบสิ้นมันก็จะคล้ายๆกับน้ำมันก็ไหลมาเรื่อยๆจริงๆมันต้องแก้เป็นภาพรวมของพื้นที่มีปัญหาในริมฝั่งชายทะเลตอนนี้น่าจะไปถึง ไปบางบ่อมันก็
เพชรบุรี
เพชรบุรีไปบางบ่อแล้วถ้าเกิดตอนนี้คือที่กลัวจริงๆอีกเรื่องหนึ่งก็คือกลัวว่าปลาหมอสีคางดำมันจะทวนน้ำจืดขึ้นไปและทีนี้พอขึ้นน้ำจืดขึ้นไปเนี่ยนอกจากดินพื้นที่ริมชายฝั่งแล้วมันจะเป็นพื้นที่ที่ประมงที่ข้างใต้พวกแม่น้ำน้ำจืดเข้าไปซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นปัญหาสำคัญซึ่งโดยศักยภาพของอำเภอหรือจังหวัดตัวเนี้ยมันก็ต้องพึ่งการผลักดันเป็นนโยบายถึงจะแก้ปัญหาได้ครอบคลุมมากกว่าครับ
ครับเป็นปัญหาใหญ่เลยครับปัญหานี้ก็เกิดมาเป็นระยะพอสมควรแล้วผมเชื่อว่าหน่วยงานต่างๆหรือแม้แต่รัฐบาลชุดเก่า ก็มีการตั้ง คณะกรรมการอนุกรรมการขึ้นมาแล้วก็มีการดำเนินงานแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยในส่วนนี้เขาก็ให้กำจัดเสร็จสิ้นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้ในส่วนของพรรคก้าวไกลก็กำลังจะผลักดันในส่วนของตั้งกรรมการวิสามัญนะครับเพราะว่าวิสามัญเนี่ยมันคือการทำงานร่วมเพราะปัญหาเนี่ยมันระดับชาติจริงๆและอย่างหนึ่งเกษตรกรที่เดือดร้อนยังไม่มีการเยียวยาในส่วนของเรื่องนี้แล้วก็มีข้อบังคับข้อกฎหมายต่างๆอย่างเช่นการเอาไปแปรรูปก็ยังผิดกฎหมายอยู่อันนี้เราก็อาจจะต้องไปแก้เป็นวาระเร่งด่วนด้วยเพราะว่ามันจะได้ในการกำจัดอาจจะได้สะดวกกว่านี้ครับ
ขอขอบคุณทุกๆหน่วยงานที่เข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรประมงทำวังภายในพื้นที่ของอำเภอพระสมุทรเจดีย์ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแต่ในภาพรวมแล้วจะต้องช่วยกันอย่างจริงจังอย่างเป็นระบบเพราะนี่ถือว่าเป็นปัญหาระดับชาติที่ต้องลงมือช่วยกันทุกภาคส่วน